สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านครับเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลครับวันนี้เราเจอกันกับโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม 2568 คอบอลไม่ควรพลาดครับวันนี้นัดส่งท้ายของหลายๆลีกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นนัดส่งท้ายของพรีเมียร์ลีกของลาลิก้าของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีและยังมีโปรแกรมฟุตบอลอีกเยอะที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้ครับและแน่นอนว่าจะเจอกันมาตรงนี้ 3 ทีมที่น่าเลือกเชียร์ในค่ำคืนวันนี้มีมาฝากกันเหมือนเดิมครับคู่แรกเนี่ยอยากให้โฟกัสครับไปที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสำหรับคู่นี้แนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาถูกมองว่าเหนือกว่าเงื่อนไขวันนี้ครับกับโจทย์ที่ต้องบุกมาบังคับชนะเท่านั้น1เมล็ดเฮเล็กๆ2เมล็ดได้เฮแบบเต็มๆนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดภาพรวมมาให้ไม่ต้องคิดเยอะครับคู่นี้เทใจไปที่ทีมเยือนอย่างซิตี้ได้เลยครับวันนี้คว้าชัยได้อย่างแน่นอนครับฟูแล่มครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการครับต้องบอกว่าผลงานไม่ดีเลยครับกับการที่ชนะได้แค่2และหลุดแพ้ไปถึง3เกมจาก5เกมหลังสุดส่วนทีมเยือนครับอย่างซิตี้ท้ายฤดูกาลผลงานคงเส้นคงวาขึ้นเยอะครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการหลุดแพ้ไป1เสมอ1และเก็บชัยชนะไปถึง3เกมจาก5เกมหลังสุดครับค่ำคืนวันนี้ครับซิตี้เนี่ยนะครับถ้าพูดถึงความได้เปรียบในหลายมุมครับไม่ว่าจะเป็นขุมกำลังระบบทีมตัวผู้เล่นประกอบกับวันนี้แรงจูงใจของพวกเขาดีมากครับวันนี้ต้องชนะเท่านั้นครับถ้าอยากจะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นอกเป็นใจครับวันนี้ไม่ต้องคิดเยอะมองทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยครับ คู่ที่2ครับเราไปลุยกันที่ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับคู่นี้มีผลชัดเจนครับเจ้าถิ่นอย่างเวเนเซียครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมเยือนครับอย่างทางด้านของยูเวนตุสครับสำหรับคู่นี้จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับทีมเยือนอย่างยูเวนตุสพวกเขาถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้บุกมาบังคับชนะเท่านั้น1เมล็ดเฮเล็กๆ2เมล็ดได้เฮแบบเต็มๆครับเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของนัดเทใจไปที่ทีมเยือนอย่างยูเวนตุสได้เลยครับเวเนเซียครับพวกนี้ต้องบอกว่าพวกเขายังอยู่ในช่วงหนีตายนะแต่แม่งเป็นเกมที่ยากในนัดสุดท้ายที่ต้องเปิดบ้านเจอกับทางด้านของยูเวนตุสอย่างแน่นอนครับ5เกมหลังสุดของเวเนเซียพวกเขาครับชนะ1เสมอ2แพ้2ส่วนทีมเยือนอย่างยูเวนตุสครับดูดีมีภาษีกว่าครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการหลุดแพ้ไปเพียง1เสมอ2และชนะ2ครับวันนี้เอาง่ายๆยูเวนตุสเนี่ยถ้าอยากไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนวันนี้ต้องชนะไว้ก่อนได้และภาพรวมยังเป็นพวกเขาครับที่ดูดีกว่าจริงไม่ว่าจะเป็นระบบทีมขุมกำลังแรงจูงใจวันนี้เองก็ดีกว่าครับเพราะฉะนั้นจากแนวต้านที่เปิดมาเชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดครับยูเวนตุสจะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอนไปลุ้นเมล็ดที่2เพื่อกินกันแบบเต็มๆก็พอครับจัดหนักจัดเต็มครับไปที่ทีมเยือนอย่างยูเวนตุสได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่ 3 ครับยังอยู่กันที่กันโชชิราอิตาลีครับมองไปที่เกมระหว่างเจ้าถิ่นอย่างโตริโนเปิดถิ่นฐานรับการมาเยือนของโรม่าครับสำหรับคู่นี้เป็นโรม่าครับค่ำคืนวันนี้ถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้บุกมาบังคับชนะเท่านั้น1เมล็ดเฮเล็กๆ2เมล็ดได้เฮแบบเต็มๆครับวันนี้เจาะลึกไปดูรายละเอียดมาให้เรียบร้อยเทใจไปที่ทีมเยือนอย่างโรม่าครับบุกมาวันนี้เก็บ3คะแนนได้อย่างแน่นอนครับเจ้าถิ่นอย่างโตริโน่ครับก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วปล่อยจอยแล้วก็ว่าได้ครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการหลุดแพ้ไปถึง4นะครับส่วนทีมเยือนอย่างโรม่าเนี่ยแม้ผลงานยอดเยี่ยมครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการพวกเขาคว้าชัยไปได้ถึง4เกมและวันนี้เองหากโรม่ายังต้องการเนี่ยที่จะไปลุ้นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้ชนะไว้ก่อนเท่านั้นครับขุมกำลังดีกว่าแนวต้านเป็นอกเป็นใจแรงจูงใจดีกว่าวันนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับมองทีมเยือนอย่างโรม่าได้เลยครับ3ทีมวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยูเวนตุสโรม่าแยกเน้นทุกตัวไม่ต้องรอการันตีมีกำไรอย่างแน่นอนครับส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้ตามมาเจอกับนัดในชมรมได้เลยครับสปอนเซอร์เองก็มั่นคงและปลอดภัยแนวทางดีๆก็มีให้กันตลอด24ชั่วโมงค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้ทุกท่านโชคดีครับ